สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาชาวสวนทุกท่านนะคะวันนี้ทางช่องของเรานะคะได้ติดตามข่าวสารมาฝากพ่อแม่พี่น้องกันอีกแล้วนะคะก่อนจะไปรับฟังข่าวสารกันนะคะก็ขอฝากแรงใจนะคะให้ทางช่องของเราด้วยค่ะฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะทางช่องของเรานะคะได้นำข้อมูลมาจากแหล่งข่าวข้อมูลจากเว็บไซต์ฐานเศรษฐกิจนะคะมาเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันนะคะกฟกนะคะลุยสางหนี้ให้เกษตรกรนะคะคิวต่อไปอีก สี่จุดเก้า แสนรายนะคะข้อมูลจะเป็นอย่างไรนะคะเราไปฟังกันเลยนะคะนายยศวัฒน์ชัยวัฒนสิริกุลนะคะรองประธานกรรมการบริหารกองทุนฟื้นฟูนะคะและพัฒนาเกษตรกรนะคะเผยกับฐานเศรษฐกิจว่าเมื่อวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะทางสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรนะคะได้ส่งหนังสือถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะเรื่องการแก้ไขปัญหาหนี้สินเกษตรกรนะคะสมาชิกกองทุนฟื้นฟูลูกหนี้ธนาคารของรัฐสี่แห่งนะคะประกอบด้วยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะคะหรือธกสธนาคารอาคารสงเคราะห์นะคะหรือธอสธนาคารออมสินและธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยนะคะชอบกำหนดแนวทางการแก้ไขปัญหาหนี้สินของเกษตรกรสมาชิกในที่ประชุมมีมติออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะโดยที่ประชุมนะคะมีข้อสรุปให้ทางสำนักงานส่งเรื่องเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.นะคะภายในเดือนเมษายนนี้นะคะหรือช้าสุดคาดว่านะคะจะเป็นต้นเดือนพฤษภาคมจะเป็นการแก้ไขปัญหาหนี้สินเกษตรสมาชิกกองทุนฟื้นฟูลูกหนี้ธนาคารของรัฐสี่แห่งนะคะคุณสมบัติเกษตรกรสมาชิกกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนองค์กรและทะเบียนหนี้ณวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะและเป็นหนี้ เอ็น พี แอล นะคะณวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะจำนวน ห้าจุดศูนย์สอง หมื่นรายนะคะยอดหนี้เงินต้นนะคะจำนวนฝ่า เก้าพันสองร้อยแปดสิบสอง ล้านบาทนะคะดอกเบี้ยสิ้นสุดนะคะณวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะจำนวนฝ่า หกพันแปดร้อยสิบสาม ล้านบาทนะคะแยกเป็นสถาบันเจ้าหนี้นะคะประกอบด้วย หนึ่ง ธกสนะคะจำนวน สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม รายนะคะหนี้เงินต้นฝ่า แปดพันห้าร้อยยี่สิบ ล้านบาทนะคะดอกเบี้ยฝ่า ห้า พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาทนะคะรวมค่าใช้จ่ายในการดำเนินการทางกฎหมายและค่าใช้จ่ายอื่นๆถ้ามีนะคะสอง ธอสนะคะจำนวน สองพันแปด รายนะคะหนี้เงินต้นฝ่าสามร้อยหกล้านบาทนะคะดอกเบี้ยฝ่าสี่ร้อยแปดสิบเจ็ดล้านบาทนะคะรวมค่าใช้จ่ายในการดำเนินการทางกฎหมายนะคะและค่าใช้จ่ายอื่นๆถ้ามีนะคะสามธนาคารออมสินนะคะจำนวนห้าร้อยห้าสิบสองรายนะคะหนี้เงินต้นฝ่าหนึ่งร้อยหกสิบสองล้านบาทนะคะดอกเบี้ยฝ่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามล้านบาทนะคะรวมค่าใช้จ่ายในการดำเนินการทางกฎหมายและค่าใช้อื่นๆนะคะถ้ามีนะคะและสี่นะคะทพวหรือ เอส เอ็ม อี Bank จำนวนแปดสิบแปดรายนะคะหรือเงินต้นฝ่าสองร้อยเก้าสิบสามล้านบาทนะคะดอกเบี้ยฝ่าสามร้อยแปดสิบเก้าล้านบาทนะคะรวมค่าใช้จ่ายในการดำเนินการทางกฎหมายและค่าใช้จ่ายอื่นๆถ้ามีนะคะทพอเป็น เอ็น พี แอล นะวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะคะทั้งนี้นะคะในการดำเนินการดังกล่าวนะคะจะขอใช้งบกลางจำนวน เก้าพันสองร้อยแปดสิบสอง ล้านบาทนะคะให้กองทุนฟื้นฟูชำระหนี้แทนเกษตรกรนะคะให้เจ้าหนี้เงินต้นร้อยละห้าสิบนะคะเป็นเงิน สี่พันหกร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาทนะคะรัฐบาลชดเชยเงินต้นให้เจ้าหนี้ร้อยละห้าสิบนะคะเป็นเงิน สี่พันหกร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาทนะคะสำหรับดอกเบี้ยนะคะตัดทิ้งทั้งหมดนะคะเกษตรกรลูกหนี้ที่ต้องผ่อนชำระหนี้กองทุนนะคะให้ครบในระยะเวลาห้าปีถึงสิบห้าปีนะคะแนวทางดังกล่าวนะคะจะเป็นการแก้ปัญหานะคะหนี้สินให้เกษตรกรสมาชิกจำนวน ห้าหมื่นหกร้อยยี่สิบเอ็ด รายนะคะนายยศวัฒน์กล่าวอีกว่านะคะสำหรับเกษตรกรที่มาขึ้นทะเบียนหนี้ข้อมูลณวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะจำนวน สี่จุดเก้าแปด แสนรายนะคะมูลค่าหนี้นะคะ เก้าจุดเก้าหก หมื่นล้านนะคะมีสิทธิ์ร่วมโครงการอยู่แล้วนะคะแต่ภายใต้เงื่อนไขต้องเป็น เอ็น พี แอล นะคะซึ่งการเป็น เอ็น พี แอล นะคะจะดูเหมือนให้เกษตรกรไปผิดนัดชำระหนี้ถึงจะเข้าเงื่อนไขนะคะสำหรับผู้เข้าร่วมโครงการกองทุนฟื้นฟูนะคะให้ความมั่นใจเลยนะคะว่าสำหรับคนที่ทำมาหากินนะคะคุณมีสิทธิ์ได้รับการชำระหนี้แทนนะคะเพื่อช่วยผ่อนเบานะคะภาระหนี้สินนะคะและคอยดูแนวทางของทางคณะรัฐมนตรีต่อไปนะคะลุ้นกันต่อไปว่าจะมีแนวทางเป็นอย่างไรนะคะทางช่องของเรานะคะจะติดตามมาอัปเดตให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ